ไม่ได้ผ้าพันคอคืนเลยอ่ะแบบ
แล้วผ้าพันคอนายไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้
อินดิโก้สวัสดี เอาฉันเจอนายแล้วอินดิโก้ใช่ไหมอินดิโก้ใช่ไหม
แอนดิโก้ไหนเนี่ยนายพูดกับใคร
อ้าวแล้วเอ่อนายชื่ออะไรนะวิลเลียม
นี่มันโรบินสันหนึ่ง
โอ้อ๋อนี่มันโรนิน
โอ้ย
อ๋อฉันขอโทษนะฉันจำไม่ได้น่ะส่วนเธอคงจะเป็น
ฉันเอาผ้าพันคอให้เพื่อน
ไข่มุกสินะ
โอ้ใช่
เธอคือไข่มุกสินะ
เพร์ลน่ะ
เพร์ล เธอเบียดฉันทำไมเนี่ย
นายเนี่ยเบียดฉันฉันยืนข้างแบบว่าฉันยืนก่อนแล้วนายก็เดินตามตูดฉันต้อยต้อย
เขาให้เขาให้เรียนเพิ่มไม่งั้น
นี่คือแปลงปลูกผักสินะ
แล้วก็สอนให้เขาเก็บเก็บแอปเปิ้ล
ฉันไม่เคยเห็น
เธอไปช่วยฉันเก็บหน่อยได้ไหม
อ๋อได้แต่ว่าฉัน
วันหนึ่งนายก็ต้องมี
ฉันเห็นกระทรวงประกาศคืนของอ่ะดิฉันมีของที่มันใช้งานไม่ได้อยู่ด้วย
ซื้อมาแล้วเหรอ
โอ้ซื้อมาเยอะเลยนะ
โรนิน
ฉันซื้อมาเยอะเหมือนกัน
เลย
อะไรเนี่ย
ต้องหนีล่ะ
โรนิน
เธอซื้อเมล็ดมาหรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้ซื้อมาดูเฉย
ๆอ๋อห้ามซื้อนะ
อันนี้ตะปูหรือเปล่า
ๆนี่แกบบี้
แกปปี้เหรอ
ใช่
แกปปี้น่ารักจังเลย
ขอบคุณนะคุณหนู
ทำไมทำไมยังซื้อไม่ได้
เพราะว่ามันยังปลูกไม่ได้นายก็ถาม
เธอโมโหอะไรอ่ะ
เออเปล่าทำไมเหรอ
ฉันก็ถามแค่อยากรู้
เธอยืนกอดอก
เออฉันไม่รู้จะเอามือไว้ที่ไหนน่ะก็เลยเอามากอดไว้อ่ะ
เอามือเอามือจับบนหัวที่ซัมเมอร์สิ
เออฉันคิดว่าจะเมื่อยมือเอานะแบบว่าไม่
แล้วก็ดึงผมซัมเมอร์ลงมา
อะไรน่ะ
เธอทำอะไรอ่ะโอ้ไม่นะว่าแต่โรนินพักนี้ฉันไม่ค่อยเจอนายเลย
เขาไม่อยากเจอนายไง
โอ้ซัมเมอร์ฉันไม่ได้ถามเธอนะ
ก็ดีแล้ว
ว้าวเธอลืมคำนี้ไปได้ไง
นายจะมาวงมาโวอะไรเสียงดัง
เธอต้องว้าวด้วยสิถ้าเป็นซัมเมอร์เธอต้องว้าว
โอ้
ใช่ว้าว
ต้องให้เพร์ลทำนะฉันติดเพร์ลมา
ว้าว
อะไรนะพวกเราอยู่อะฮับพับเหมือนกันอะเราติดกันละกันอะ
ไหนเธอลองทำซิเพร์ล
ว้าว
ว้าว
โอ้
ว้าว
ว้าว
เธอนี่มันจริงๆเลยนะซัมเมอร์
ไม่ใช่นะต้นแบบไม่ได้เป็นแบบนี้เพ
ฉันขอดูหน้าเธอสิ
อะไรกัน
โอ้หน้าเธอ โอ้แดงตูดลิงเลยอะ
โอ้นายทำไมพูดแบบนี้
ก็มันแดงจริงๆอะ
นายบอกว่าใช้คำพูดไม่น่ารักเลย
ใช่
ก็มันจริงอะเธอไม่เห็นหรอ
ไงเซียว
ว่าแกพี่
นี่เกมสายตัวได้ด้วยเหรอ
โอ้ยเซียว
โอ้คนนี้คือซิเซียวที่พวกนายพูดถึงสินะ
เซียวเธอมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยโตนิน
ว่า
อันเนี้ยเหรอคนของเขาอ่ะ
อะไรนะ
อะไรกัน
อะไร
อะไร
โอเคโอเค
แกไม่อยากพูดอะไรแบบนั้นเด็ดขาดนะแบบว่า มันจะออกแบบว่ามันจะเป็นข่าวลือแบบแปลกๆนะ
ใช่ใช่ไหม
เธอทำ
มันจะเป็นข่าวลือแบบแปลกๆนะ
ไม่รู้
เซียวใช่ใช่ไหมเซียว
โอ้แกบี้แบบว่า เรื่องมันจะแบบบานปลายนะแกบี้ได้โปรด
ขนมปังหกก้อนใน
โอ้ไม่นะฉันอยาก
ขนมปังหกก้อนแกมี่ต้องอยู่ประมาณแบบว่าเออตีสองตีสามตีสี่ของโลกมักเกิลนะขนมปังหกก้อนเขาจะเข้ามาเวลานั้น
เข้าใจแล้ว
แกมี่ต้องเข้ามาแอบดู
ได้
โอ้ยนายพูดอะไรของนายอ่ะนายจะพูดอะไรนะ
อ๋อนั่นมันโนล่าดิ
โอ้โนล่า
สวัสดี
สวัสดี
โอ้หมอนี่อีกแล้วฉันไม่อยากเจอเลยอ่ะ
เอาฉันก็ไม่ได้อยากเจอนายนักหรอกนะ
เนี่ยพอพวกนายอยู่ด้วยกันสองคนคงจะรุมหัวแกล้งฉันสินะ
เขาหมายถึงอะไรนะที่พวกเรารวมหัวแกล้งเขา
เขาน่าจะสมองไม่ปกตินะฉันว่าเขาเลยคิดอะไรแบบนั้นได้นะ
จริงด้วยเขาควรจะไปห้องบำบัดบำบัดสมองเขาหน่อย
โอ้ฉันคิดว่า
เธอนี่แหละซัมเมอร์ เนี่ยโนล่านายรู้มา
เอา ทำไมเธอว่าซัมเมอร์อย่างนั้นล่ะ
นายรู้มาเขาอ่ะไล่เวทใส่ฉันน่ะ
ไล่เวทอะไรน่ะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้ว แล้วทีเนี้ยศาสตราจารย์มาเห็นศาสตราจารย์ดุฉันน่ะสิ
ตรงนั้นน่ะ
ส่วนซัมเมอร์ก็คือรอดตัวไปทั้งๆที่ซัมเมอร์เป็นคน
ตรงนั้นน่ะ
ร่ายเวทใส่ฉัน
อ๋อฉันขออยากฉันอยากรู้ว่านายโดนเวทอะไรนะ
เอมโมบูลัสน่ะ
เจม
เอ๊ะแล้วศาสตราจารย์
หลังจบคัดเขาก็ไล่เวทเล่นกันใหญ่เลยอ่ะ
หมายถึงนายใช่ไหมที่ไล่ใส่ฉันน่ะ
หมายถึงเธอนั่นแหละ
ส่วนนั้น ไปดีกว่าไปดีกว่าเจอกันเนอะนะ
เจอกัน
ให้ตายเหอะ
ตรงนั้นน่ะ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 
เธอเป็นอะไรของเธอ
นายเดินเบียดฉัน
ฉันจะเบียดทำไมอ่ะ นี่มันฉันเดินก่อนนะตรงเนี้ย
ฉันเดินก่อนไม่งั้นฉันอยู่หน้านายได้ไง
ฉันเดินก่อนน่ะ
ฉันเดินก่อน
ว่าแต่เธอทิ้งเพื่อนของเธอทั้งสองคนไปเลยเหรอ
อ๋อเขากำลังแบบว่าเอออยากอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ใครอ่ะ ใครยังอยู่ ใครอยากอยู่ด้วยกันเนี่ย
โทกับเซียวไง
อ้าวเหรอเขาเป็นโอ้ว้าวว้า
โอ้เธอต้องนายแบบนายนายทำตามฉัน
ว ว้าวความรู้ใหม่ว้าว
หมอนี่น่ารำคาญชะมัด
ว้าว
หมอนี่โคตรน่ารำคาญเลย
ว้าว
นายจะว่าอะไรของนาย
ว้าวนายพู ว้าวเธอพูดแบบนั้นได้ยังไง
ว้าว
ว้าว ให้ตายเถอะ
ว้าว
ว้าว
นายทำตามฉันทำไม
เธอนั่นแหละทำตามฉัน ฉันพูดคำว่าว้าวก่อนนะ
ไม่ฉันพูดก่อน
ฉันก่อน
ว้าว
ว้าว แต่เธอจะไปไหนอ่ะเธอวิ่งเร็วมากเลยนะ
นายอยากรู้เหรอ
ใช่
โอ้แต่เพราะนายขาสั้นนายก็เลยวิ่งช้า
เธอนั่นแหละเยเตี้ยเอ้ย
โอ้
เตี้ยไม่พอแถมยัง บ้องอีกอ่ะ
นายว่าฉัน
ฉันว่าเธอใช่แล้วล่ะ ตรงนี้มีแค่เธอคนเดียวอ่ะ ทำไมเธอจะไปฟ้องใครอีกเหรอ อ๋อ นี่เธอน้อยใจฉันเหรอ
อิมมาบูลา
อ๋อ อ๋อ นี่เธอ ฉันจะฟ้องศาสตราจารย์นะ ถ้าเธอยังไม่หยุดทำน่ะ
ฉันเก็บแล้ว ฉันเก็บแล้ว
ยังไงก็ตามฉันจะฟ้องศาสตราจารย์เพราะเธอ
ฉันเก็บแล้ว
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ฉันเก็บแล้ว ฉันเก็บแล้ว
มันไม่เกี่ยวหรอกนะซัมเมอร์ฉันจะไปไหนอ่ะ
ซัมเมอร์เก็บแล้วเดี๋ยวนายก็รู้
ว่าแต่เธอเห็นแสงอะไรตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ อ๋อมันคืออะไร
แสงอะไร
โอ้
อะไร
มันคือเวทอิเมลบูรัสของใครก็ไม่รู้มาวางทิ้งกับดักไว้อะแล้วฉันก็เดินไปโดนเมื่อกี้
เอ๊ะฉันไม่เห็น
อืม ดีแล้วล่ะที่ไม่เห็นอ่ะ โอ้ ว้าวทางขึ้นอยู่ตรงนี้ไงว้าว
โว้น่าตื่นเต้นชะมัดเลย
ว้าวโอ้ฉันโดดลงได้ด้วยล่ะว้าว
โว้ว
<laughs>
นายเลิกว่าสักที
ว่าแต่เธอจะไปไหนอ่ะ
ฉันเดินเล่น
เออเดินเล่นทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนายก็รู้
ฉันอยากรู้แล้วล่ะมันคืออะไร
ไม่ไม่ไม่
ฉันต้องบอกฉันนะ
ไม่เดี๋ยวฉัน
ไม่งั้นจะร่ายเวทเอเมอร์บรัสเสียเธอ
ว้าว
โอเค
ว้าว
โอ๊ยนายเลิก
ว้าวพวกนายทุกคนว้าว
เสียงดังชะมัดเลยว่าไง
ไปแล้ว
ว้าวว้าว
มีอะไรกันหรือเปล่านะ
พาคินเป็นอะไรอะ
ว้าว
นี่ฉัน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 บอกเลยว่าฉันไม่อิจฉานายแล้วฉันมีแล้วเหมือนกันอะ
ว้าว
โอ๊ยนายเลิกโว้สักทีฉันปวดหู
โอเคเดี๋ยวฉันลองไปเดินหาศาสตราจารย์ไปด้วยกันไหมล่ะเอนเจล
ฉันพาเขามาส่ง
ว้าว
ไปก็ได้ครับ
อย่าบอกนะว่า
ฉันฉันมีแล้วฉันมีลูมอสแล้ว
อย่างน้อย เผื่อเขาให้ทำกันบ้านอะไรส่งก็ยังดี
มีดูมอสเหรอฉันคิดว่าดอกทานตะวันของนายก็คือ
คือ
สกายหรือเปล่าอ๋อ
จริงๆแล้วก็คือคือเธอนั่นแหละ
ว้าว
ฮะ
ไม่ใช่ฉันหรอกฉันยังไม่มีใครนะ
ว่าแต่เธอดอกทานตะวันคือใครอ่ะซัมเมอร์
ฉันไม่มีแต่ที่แบบที่โรบินสันสองเขาพูดเมื่อกี้คือหมายความว่าอะไรฉันงง
ฉันพูดความจริงไปแล้วน่าอายจังเลย
โรบินสันสอง
โอ้คืออะไรฉันงง
ฉันอายจังเลยอ่ะ
ดอกทานตะวันของเขาอาจจะเป็นพาเป็นพาคินนะซัมเมอร์
ฮะ
แต่ดอกทานตะวันของฉันคือซัมเมอร์นะ
อะไร
สามเศร้าไงล่ะพาคิน
ว้าว
ปวดหัว
ว้าว
ฉันไม่อยู่แล้ว
ปวดหัว
ว้าวซัมเมอร์เธอหน้าแดงชะมัดเลย
โอ้ อะไรโอ้ยอะไรเนี่ยแต่ว่าไม่รู้เรื่อง
เธอหน้าแดงนะซัมเมอร์เธอ
ไม่เธอหน้าแดง
ฉันเป็นดอกทานตะวัน
ไม่พวกนายสองคนอย่ามาหวานดอกไม้แต่กระถางของฉัน
ฉันไม่มีดอกทานตะวัน
ไม่เป็นไรฉันฉันมีเมล็ดพร้อมให้กับทุกคนทุกกระถางทุกบ้าน
แล้วฉันขอปิดไว้
นายนี่มันจริงๆเลย
ฉันเป็นคนที่จริงใจ
ซัมเมอร์ฉันขอหมายเลขเธออีกทีนึงได้ไหม
โอ้ยนายจะขอไปทำอะไรน่ะ
เอาน่าเอามาเถอะซัมเมอร์
โอ้ยสามสองศูนย์หนึ่งสองฉันคิดว่าตู้มันพังแต่ว่ามันไม่มีจดหมาย
มันไม่มีจดหมายนายนายนายไปโดนอะไรมา
เอาน่ารำคาญตาย
ว่านาย
โอเค
นาย
ไปกันเถอะครับ
นายต้องระวังตัวเอง
ไม่ได้เดินหน้าเหี่ยวกันนะ
จะบางที <laughs> บางทีเป็นห่วงคนอื่นมากไปก็ต้องระวังตัวเองก่อนนะ
ซัมเมอร์เธออ่านจดหมายดังๆให้ทุกคนฟังสิ
ไปไหนอ่ะ
สกายสกายสองคนนี้เขาจะหว่านดอกทานตะวันใส่กระถางของซัมเมอร์น่ะ
ซัมเมอร์เธอ
เอาเธอแสดงว่าเธอเลยนี่ไงเธอแบบเสน่ห์แรงไง
เธออ่านจดหมายให้ทุกคนฟังเร็ว
ใช่
อะไรกันเนี่ย
อ่านดังๆ จดหมายที่ฉันส่งให้เธออะ
ทำไมฉันต้องอ่านด้วยเนี่ย
เธอต้องอ่านนะโหยเธอต้องอ่านนะโหว้าว
อ๋อฉันพาคินอยากมีเธอเป็นดอกทานตะวันในทุกอะไรเนี่ยกระถางเลยนะหมายความว่ายังไงเนี่ยโอ้ยอะไรโอ้ยฉันไม่เข้าใจ
เธอไม่อ่านประโยคสุดท้ายอ่ะ
โอ้ย
ประโยคสุดท้ายทำไมเธอไม่อ่านประโยคสุดท้ายอ่ะ
ฉันว่าเธอเสน่ห์แรงนะซัมเมอร์
ซัมเมอร์
สวัสดี
ไม่ไม่ไปแสดงละครแล้วเหรอ
โอ้แต่ว่าน่าจะแบบว่าแสดงละคร
เออหวัดดีผู้กำกับ
ฮึ่ม
อันนี้คือซัมเมอร์ของฉันเองเนี่ย
อ๋อ พอดีว่าฉันจะทาบทามเขาไปแสดงน่ะ
เขาแสดงละครเก่งนะเขาเวอร์ได้เก่งมากเลยอ่ะ เขาเวอร์ตลอดเวลาเลยอ่ะ
เวอร์คืออะไรอะซัมเมอร์
ไหนเธอลองพูดให้เขาฟังซิซัมเมอร์
ว้าว
อ่านั่นไง
ไงอ่ะเขาเขาว้าวเก่งมากอ่ะว้าว
เยี่ยมเลย
ว้าว
ว้าว
ว้าวนี่มัน
มีใครเห็นศาสตราจารย์บ้างอ่ะ
อ๋อไม่เห็นนะ
ไม่เจอเลยน่ะ
ถ้านายยังไม่เลิกโว้นี่ฉันจะหาอะไรมาอุดปากนาย
ว่าแต่เพื่อนนายเลิกกลัวฉันหรือยังอ่ะ เธอชื่ออะไรนะ
อ่า ฉันลิเน็ตน่ะ
เธอ
นี่เนี่ยฉันว่าเธออย่าไปคุยกับเขาเลยนะเขาอันธพาลนิดนึงอ่ะ
ว่าโอ้
เขาว่านายอัตภา
เธออย่าไปพูดแบบนั้นสิเขากลัวฉันตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ก็เพราะนายนะ
เกี่ยวอะไรกับฉันน่ะ
เธอเธออย่าไปสนใจเขาเลยน่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นซะหน่อย
เธอจะไปกับฉันหรือเปล่าน่ะ
ว้า
ใส่กระถางฉัน
ว
โอ้
เออเธอลองอ่านจดหมายดังๆให้เพื่อนๆเธอฟังซิซัมเมอร์
โอ้
โอ้เธอหน้าแดงแล้วอ่ะเธอดูสิ
อันไหนกันนะแป๊บนึงนะ
โอ้
โอ้แปลว่ามีหลายเดินจดหมายนะ
โอ้
ถึงยายบ้องฉันพาคิน อยากมีเธอเป็นดอกทานตะวันในทุกกระถางเลยนะปรอรคู่กัด
เอ๊ะ
มันหมายความว่าอะไรน่ะ
หมอนี่
มันโอ้ยจะรับไม่ได้นะ
เธอรู้ไหมเขาหน้าเขินจนหน้าแดงหมดแล้วอ่ะเธอดูสิ
หน้าฉันเป็นแบบนี้แล้ว
นาย ว่าได้อย่ามันล้อเล่นนะ
ทำไมอ่ะฉันพูดจริงนะ
เอาจริงอ่ะ
จดหมายของฉันมันสำคัญมากเลยนะ ถ้าเธอลบทิ้งฉันจะโกรธมากเลยแหละ
โอ้ แบบว่า
ว้าว
ซัมเมอร์สุดฮอต
ว้าวสุดฮอตเลยแหละ ฉันวิ่งตามโวตะฉันวิ่งพูดคำว่าโวตามเขาตลอดเส้นทางเลยแหละ
นายไปต่อคิวเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันคิดว่าแบบนั้นแหละพาคินนายจะมารัดคิวแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่ เดี๋ยวต่อคิวเดี๋ยวนี้เลย
เออ โอ้โห ว้าวคิวเยอะมากเลยสินะ
แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะ แบบไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะแต่จดหมายเธอเต็มหมดเลยนี่
อ้าวจากแกบบี้น่ะ
ทำไมอ่ะแกบี้ส่งถึงเธอเหรอ
ใช่ แกบบี้เป็นดอกทานตะวันของซัมเมอร์เอง
อ๋อ งั้นฉันหลบให้แกปปี้แล้วกัน ว่าแต่โรเบิร์ตสันหนึ่งใช่ไหม
ยังไง
ที่น้องนายพูดนะโรบินสันหนึ่งมันหมายความว่าไงนายต้องถามเขานะ
ทำไมเขาเรียกเธอเออเรียกนายว่าโรบินสันหนึ่งกับโรบินสันสองอะ
อ๋อฉันจำชื่อพวกเขาไม่ได้
จำนามสกุลเอาน่ะ
ว้าวเพร์ล
อะไรอ่ะ
ฉันติดคำว่าเวิร์จากพวกเธอแล้วแหละ
โอ้
เออว่าแต่เพื่อนของเธอทำอะไรอ่ะ มันเออดูน่ากลัวนะ
เขาจะพยายามสำรวจแล้วมั้ง แต่ฉันจะคอยมองเขาไว้หน่อยเผื่อเขาจะนึกอยากจะเดินออกไปที่สะพานน่ะ ฉันคงต้องห้ามเขาถ้าเกิดถึงขั้นนั้น
เออ ฉันว่าควรห้ามถูกต้องแล้วแหละ มันค่อนข้างน่ากลัวเลยนะอ๋อแต่ที่ตรงนี้มันคือ ฉันรู้สึกคุ้นๆว่ามันจะเป็นที่ของ เออผู้ก่อตั้งของบ้านเรเวนคลอหรือเปล่า
หมายถึงตรงนี้อะเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เขาเหมือนเขาจะเป็นที่ของเขาอะนะ
เหมือนฉันจะไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยฮะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้นะ ฉันอาจจะเป็นข้อมูลเท็จนะอย่าเพิ่งเชื่อฉันเลยล่ะ
อ่ะโอเค
ว่าแต่เพื่อนสองคนนั้นไปไหนอ่ะ
ว่าระหว่างฉันคุยกับนายคลาดสายตาฉันไปแล้วนะ
โอ้ไม่นะ แต่ฉันได้ยินเสียงเท้าเขานะ
มันเป็นยังไงบ้างแบบว่า
คิดจะไปกับฉันหรือเปล่านะ
อะไรอะ
สะพาน
ไปฝั่ง
สะพานมันดูปลอดภัยไหมมัน
นู้
เออฉันว่ามันก็
ไม่พังง่ายใช่ไหม
ดูทนทานนะโอ้เพื่อนของเธอไปแล้วล่ะโนล่าน่ะ
นายจะไปไหนนะ
โอ้สองคนนั้นเขาดูไม่กลัวกันเลยนะ ฉันไปแค่ปลายตรงเนี้ย ฉันรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยอะ
แย่แล้วสิ อ๋อทำยังไงเดียฉันก็ไม่กล้า
หรือว่าศาสตราจารย์ไม่เห็นโดนหักคะแนนบ้านผู้แน่เลย
โอ้ไม่นะจะต้องห้ามยังไงดีล่ะ
ฉันไม่น่าชวนเขามาเลย
ใช้สโนรัสก็ไม่ได้ด้วยสิ เดี๋ยวศาสตราจารย์ได้ยิน ทำไงอ่ะ เขาดูเหมือนจะไม่กลัวอะไรกันเลยนะ
เพราะเขาไม่รู้ไง
เฮ้ยพวกนายกลับมากันได้แล้ว
อืม
โอ้ฉันดูเหมือนเขาจะยิ่งเดินห่างออกไปนะ
ทำไงดี
ทำไงดีอะ
มันจะดึกแล้วด้วยน่ะ
ใช่ เหมือนเขาจะยิ่งเดินห่างออกไปนะ
เออฉัน ฉันก็คิดไม่ออกอะเราจะไปตามพวกเขามันก็จะกลายเป็นว่าเราก็ออกไปด้วยอีกเนี่ย
เพื่อนเธอนี่ซนชะมัดเลย
ฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าออกไปขนาดนั้นน่ะ
ฉันก็ลืมบอกเพื่อนฉันบอกอย่าไป ฉันไม่รู้ว่าศาสตราจารย์จะดุหรือเปล่า
โอ้
ดุแน่นอน
จะเออจะสามทุ่มแล้วล่ะสิ
โอเคเขาเดินกลับมาแล้ว
หวังว่าจะไม่จะปลอดภัยกันนะ
น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ศาสตราจารย์มา
ใช่เหรอ
ไม่ไม่มีอะไรไม่มี
โอ้ นี่นาย
นายอย่าแกล้งฉันสิฉันยิ่งกลัวอยู่นะ
เออจ๋อย รับผิด
นี่พวกนายกลัวอะไรกันน่ะทำไมไม่เดินไปล่ะ
ฉันไม่ได้กลัว แต่ฉันแค่กลัวศาสตราจารย์มาเห็น มันจะ
นายขี้ขลาดสินะ
ดูไม่ดีเอา
แล้วเขาจะดุแล้วก็จะขึ้นบอกนะโพเธอรู้หรือเปล่า
ฉัน เข้าใจ
จะมีชื่อฉันงั้นเหรอ
นายควรฟังเพื่อนของนายบ้างนะ
ใช่มันจะมีชื่อ
เขาเป็นห่วงเธอแทบแย่นะ
นายไม่กลัวตัวที่มันอยู่ในป่าหรือไงน่ะ
ฉันอยากเห็นยูนิคอร์นนะ
แบบว่า มันจริงๆแล้วน่ะ พอเข้าไปใกล้ๆน่ะ มันลึกลับสุดๆอ่ะ
พอเข้าไปใกล้ๆฉันรู้สึกว่ามันร่มรื่นน่าไปนั่งพักมากเลยนะ
เออ พวกเธอเหมือน
แบบว่าฉันกลัวน่ะ
พวกเธอเหมือนจะไม่กลัวอะไรกันเลยนะ
เออจริงๆฉันกลัวนะแต่ฉันก็อยากรู้อยากเห็นน่ะ
ฉันรู้สึกว่ามันน่าไปนั่งพักน่ะตอนกลางวันน่ะ
ฉันยังไม่อยากเห็นพวกนายโดนขย้ำคอแบบเพื่อนฉันหรอกนะ
โอ้ยบางทีฉันอาจจะไปเจอยูนิคอร์นก็ได้
มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวสีขาวๆอ่ะเป็นเหมือนเหมือนหมาอะที่ฉัน
นะ
โอ้
บอกไป
ที่ที่นายเห็นเงาดำๆนะอย่าบอกนะว่าไม่นะ
ไม่ฉันคิดว่าฉันมโนน่ะฉัน
โอ้ย
อาจจะคิดไปเองน่ะ
อย่างนั้นสินะ โอเค แบบว่า ฉันไม่อยากเจอตัวอะไรที่แบบว่าน่ากลัวเขาให้นะยังไม่ได้ทำใจมานะ
โอ้
แต่จริงๆจากที่เพื่อนฉันเล่าน่ะไอตัวนั้นมันก็มีอยู่ในหอนาฬิกานี่เหมือนกันนะเขาเจอมันเขาถึงวิ่งหนีเข้าไปที่ป่าน่ะ
ข้างในนี้เหรอ
ข้างนี้นี่เลยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อมันมีบาเรียไม่ใช่เหรอทำไมมันเข้ามาได้
โอ้ น่ากลัวมากนะ
บาเรียบาบาเรียไม่ใช่เหรอ
เพื่อนฉันที่โดนขย้ำคอมาน่ะเล่าให้ฟังเองกับปากเลยนะ
โอ้น่ากลัวใช่ไหมแสดงว่าบาเรียไม่ถึงตรงนี้หรือเปล่า
เย่อ่านหนังสือ
ถึง
ไม่ได้แล้ว
จริงมันไม่ใช่สถานที่ตรงมานั่งอ่านหนังสือเลยนะโรนินแบบว่านายดูตรงนี้สิมันถูกพังนะแบบว่ามันถูกทำให้พังน่ะฉันคิดว่า
ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นสถานที่เก่าแก่น่ะฉันรู้สึกว่าถ้ามานั่งอ่านตรงนี้มันอาจจะช่วยอะไรสักอย่างได้นะ
เออช่วยช่วยให้แบบว่าเอาขาข้ามแบบว่า
แทนเป็นอาหารมื้อเย็น
ใช่ใช่ให้ให้ให้ใครสักคนอิ่มนะให้ตัวอะไรสักอย่างอิ่มนะ
ฉัน ฉันคิดว่าไม่นะ
ตอนกลางวันอาจจะปลอดภัยก็ได้แหละนะ แต่ว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะสิ
โอ้
เอาใช่ตอนดึกตรงนั้นมันน่ากลัวอยู่นะแต่ว่าฉันคิดว่าแต่กลางวันน่าไปนั่งมากเลยนะ
จะสามทุ่ม โรนินแบบว่า
อืม
จะไปนั่งตอนนั้นกับฉันไม่หลับพา
โอเค
แบบว่ามันจะสามทุ่มแล้วนะ
คินนายกล้าหรือเปล่า
ไปไหนอ่ะ
นั่งในป่านั้นน่ะ
โอ้ ฉันคงไม่ไปกับนายหรอกนะส่วน
ฉันไม่นายก็อยู่ตรงนู้น
นายจะทิ้งเพื่อนนายไปจริงเหรอ
ฉันไม่ทิ้งหรอกฉันมากับเขาฉันก็ต้องกลับกับเขาอยู่แล้ว
ลินเนส
ฉันว่าเราควรกลับน่ะ
ลินเนตไม่ใช่เหรอ
โอ้
ถ้าเธอได้ไปเห็นตรงนั้นเธอจะรู้ว่ามันน่าเที่ยวมากขนาดไหนน่ะ
ฉันขอไม่ลองดีกว่านะ
ตรงนี้เลยนะฉันเคยเดินออกไป
ว้าวซัมเมอร์
เอ้านายอยู่เงียบๆได้ไหมล่ะพาคิน
ฉันไม่เข้าบ้านเหรอ
อ๋อฉันเคยแอบเดินออกไปตรงที่มันเหมือนเป็นท่าเรือมาน่ะฉัน
ลูมอส
เออนายจะเอาไฟมาจ่อหน้าฉันทำไมนะ